ตอนนี้ตลาดแท็บเล็ตนะคะในโลกของเราเนี่ยถ้าเกิดไม่นับ สาม ยักษ์ใหญ่อย่าง iPad Samsung แล้วก็ Huawei นะคะยังคงมี สาม ทหารเสือจากประเทศจีนที่ยังคงต่อสู้กันอย่างเมามันและสนุกมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Teclast Chuwi แล้วก็ Alldocube วันนี้เราจะมารีวิวแท็บเล็ตในราคาเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่คิดเลยจริงๆว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะสามารถซื้อแท็บเล็ตสเปคระดับนี้ได้ในราคาเพียงแค่ หกพัน จะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สำหรับแท็บเล็ตในปัจจุบันนะคะผู้ชมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อแท็บเล็ตกันเนี่ยก็ สี่พัน ห้าพัน บาทนะคะปัญหาที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือทัชสกรีนนั้นไม่ค่อยดีแต่ยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะผู้ชมไม่ใช่เพียงแต่แค่ทัชสกรีนดีไม่ดีเท่านั้นนะแต่อยากจะบอกว่าคุณภาพหลายๆอย่างมันถูกยกระดับขึ้นมาจนมันน่าซื้อมากๆแล้วเกิดว่าใครสนใจแท็บเล็ตแบบนี้นะคะณดุจมีร้านที่ชื่อว่านี่เลย Tablet Addict ขึ้นมายังนี่นะคะก็ไปอุดหนุนณดุจได้คำถามคือเอ๊ะใน Lazada หรือว่าในแอปอื่นๆเนี่ยเขาก็มี Official ของเขามาขายนะคะแต่ว่ามันแตกต่างจากในประเทศไทยอย่างไรก็สำหรับแท็บเล็ตนะคะที่นำมาขายในประเทศไทยนะคะผ่านทางร้านของ StepGeek ของเราเนี่ยก็จะมีการนำเข้านะคะอย่างถูกต้องนั่นเองมี แวต มีอะไรทุกอย่างและที่สำคัญของเราซ่อมที่ประเทศไทยถ้าเกิดคุณผู้ชมไปซื้อเครื่องนอกมาก็เวลาเสียมามันก็จะอาจจะไม่รับซ่อมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยณดุจต้องบอกว่าในข้อความ inbox ของเพจ Tablet Addict เนี่ยมีคนทักเข้ามาขอเปลี่ยนจอบอร์ดเสียแบตพังตูดอะไร บาบาเต็มไปหมดคุณผู้ชมแต่ว่าไปซื้อเครื่องนอกมาอันนี้เนี่ยทางเราก็ไม่ได้รับซ่อมนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้แท็บเล็ตตัวนี้หรือรุ่นอื่นๆที่มีประกันหนึ่งปีเต็มก็ติดต่อร้านณดุจได้เลยนะคะ Tablet Addict โอเคคราวนี้เรากลับมาเรื่องของแท็บเล็ตของเรานิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยในงบประมาณ หกพัน บาทนะดุจว่าเราได้อะไรที่พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเรามาเริ่มจากหน้าตาของเขาก่อนนะคะหน้าตาของเขาตัวนี้ iPlay สี่สิบ นะคะรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็คือพอร์ตนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนั่นเองนะคะส่วนข้างๆเนี่ยจะมีลำโพงนะคะฝั่งละสองตัวรุ่นนี้มีลำโพงสี่ตัวแล้วก็หน้าจอนะคะตัวนี้ สิบจุดสี่ นิ้วเออเรียกได้ว่าใหญ่โตมโหฬารมากๆนะคะแล้วก็มีกล้องหลังนะคะหนึ่งตัวตรงนี้กล้องหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็ตัวเครื่องนะคะค่อนข้างจะ slim แล้วก็บางมากๆดังนั้นใครที่อยากได้แท็บเล็ตรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ก่อนเริ่มต้นจากจอก่อนว่าเอ้ย สิบจุดสี่ นิ้วโอเคหรือเปล่ามี ยู เอส บี Type C มาให้นะชอบไหมลำโพงสี่ตัวซึ่งณดุจคิดว่านะคะในงบนี้เนี่ยมันให้มาเยอะมากแล้วแต่เดี๋ยวณดุจจะค่อยๆเจาะไปทีละเรื่องนะคะเรื่องแรกที่อยากจะพูดก่อนเลยก็คือในเรื่องของจอภาพนั่นเองจอภาพนะคะคุณผู้ชมณดุจเนี่ยได้มีคำกล่าวประจำ StepGeek เอาไว้ว่าหากคุณจะซื้อแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งแล้วแต่ว่าจอมันไม่ดีแนะนำว่าอย่าซื้อดีกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะว่ายิ่งจอใหญ่เนี่ยคุณจะยิ่งปวดตามากๆและก็จะรู้สึกแย่มากๆตัวนี้หน้าจอใหญ่ สิบจุดสี่ นิ้วและเป็นความละเอียดระดับ ทู เค หรือ สอง เค นะคะความละเอียดเขาคือ สองพัน คูณ หนึ่ง พันสองร้อย ซึ่งมันอาจจะเกิน Full เอช ดี ไปนิดเดียวนะคะ แต่มันก็เป็นจอ สอง เค โอเค มันก็ยังเป็น สอง เค ตามเทคนิคนะคะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่ว่า สอง เค ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเกิน Full เอช ดี ไปนิดเดียวเนี่ย การกินแบตเตอรี่อะไรเนี่ย มันก็เลยไม่ได้เยอะ แล้วก็การกินทรัพยากรถ้าดูดูก็ไม่ได้แบบแตกต่างจาก Full เอช ดี อะไร ที่สำคัญสิ่งที่เขาทำมาคือรุ่นนี้นะคะ จะมีการใส่ตัวของลามิเนตเข้ามานะคะ เคลือบลามิเนตมา สิ่งที่ทำให้ลามิเนตมันดีกว่าก็คือ มันจะไม่ค่อยสะท้อนแสงข้างนอก เวลาเราเจอแดดเจออะไร แต่ก็ไม่ได้แปลว่ารุ่นนี้จะไปสู้แสงแดดจ้าๆได้ ไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันก็เนี่ยเวลาเราดูหนังหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสะท้อนหน้าเราหรือไปสะท้อนหลอดไฟอะไรมากเท่าที่ควร และที่สำคัญที่พัฒนาขึ้นมาจากรุ่นก่อนๆเลยมันจะเป็น iPlay ยี่สิบ iPlay อะไรต่างๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Touch Screen ที่พูดได้เลยว่าดีขึ้นประมาณ สอง เท่า ไหลลื่นมากๆ ตอบสนองเนี่ยคือบอกได้เลยว่าลื่นไหลสุดๆนะคะดีมากๆ คือเราไม่เคยจับแท็บเล็ตที่แบบว่าดีในราคานี้ที่มี Touch Screen ดีที่เป็นของสามทหารเสือจากแดนมังกรเลยไม่เคยเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ Touch Screen ของเขาเนี่ยคือดีมากๆ เมื่อเทียบกันกับ Interbrand ก็ต้องมีคนถาม Samsung เป็นไงพี่ หัวเว่ยราคานี้ Lenovo หรือว่า iPad เป็นยังไงนะคะ เอาราคาเท่ากันก่อน สมมุติ หกพัน เท่ากัน Interbrand เนี่ย เมื่อก่อนจะมีอย่างหนึ่งที่สู้ได้แน่นอน คือ Touch Screen เนี่ยจะดีกว่านะคะ นั่นคือ สอง อย่างนะคะที่ Interbrand เนี่ยทำได้ดีกว่ามาตลอด แต่รอบนี้นะคะ Touch Screen ของทุกนี้คืออย่างลื่นดีมากๆ ตอบสนองคือดีกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยทีเดียว นี่คือสิ่งแรกที่เราอยากจะนำเสนอว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆ ในเรื่องของจอภาพ สีสันนะคะ ดีมากมุมมองให้คุณผู้ชมดูจากตรงนี้พลิกไปมุมไหนเนี่ยก็ไม่มีตัวเหมือนเป็นเงาเงาขึ้นมาเลยนะครับ มุมมองจอเขาเนี่ยมันกว้างมาก เป็นจอแบบ ไอ พี เอส คือแบบโอ้โห คือรอบนี้เนี่ยสีสันจอเอยทัชสกรีนเอยความใสเอยอะไรเนี่ยมันพัฒนาไปอีกขั้นแล้ว บอกได้เลยว่า Interbrand เนี่ยถ้าเอามาวางเทียบกันเนี่ยณดุจยังมั่นใจมากเลยว่า Interbrand จะให้จอ Full เอช ดี ได้หรือเปล่าในราคานี้ อาจจะมีให้แต่สวยเท่านี้หรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที เอฟ ที กัน ดังนั้นพวกนี้มันเป็นทางเลือกอยู่แล้ว คนที่เล่นพวกนี้กลุ่มคนที่เล่นแท็บเล็ตแบบนี้จะรู้จักสเปคดีอยู่แล้วนะคะว่าตัวนี้สเปคแบบสีสันต่างๆของพวกแบรนด์พวกนี้เขาอัดมาเต็มกว่าอยู่แล้วเนาะแต่ชื่อชั้นแบรนด์ก็จะสู้ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องแยกกันไปแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ iPad แล้วทุกคนนะพี่ครับ ถ้าเป็น iPad ล่ะครับ iPad หก iPad เจ็ด iPad แปด อะไรเงี้ยมันจะดีกว่านี้ไหม ถ้าเป็นจอ iPad นะดุดว่าตัวนี้ก็ดีไม่ได้แพ้ตัวนั้นนะคะทัชสกรีนอาจจะยังไม่ถึงขนาด iPad แต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ iPad นี่เริ่มต้นก็คือ หมื่น บาทนะประมาณ หมื่น บาทนั้นตัวนี้เนี่ย หกพัน บาทนะดุดว่าส่วนต่าง สี่พัน คุณซื้อมือถือสำรองได้อีกเครื่องหนึ่งด้วยซ้ำก็เลยมองว่าถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมแล้ว เรื่องต่อมานะคะที่จะพูดกันก็คือในเรื่องที่พัฒนาขึ้นมา ก่อนหน้านี้เนี่ยแท็บเล็ตนะคะที่เป็นสามทหารเสือจากแดนมังกรนั้นจะเลือกใช้ Unisocket นะคะรหัสชื่อเท่มากคือ Spreadtrum นะคะแต่ตัวนี้นะคะเปลี่ยนมาใช้ตัวใหม่ Unisocket เหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ชื่อ Spreadtrum แล้วนะคะชื่อว่า Tiger ที หกหนึ่งแปด นั่นเองเงาน้องเสือนั่นเองนะคะเหมือนแมวมากกว่าเนาะน้องเสือของเราตัวนี้นะผู้ชมพัฒนาขึ้นมาจากตัวเก่าอย่างไรบ้าง อย่างแรกก็คือสถาปัตยกรรมของ ซี พี ยู นะผู้ชมก้าวกระโดดจากตัวเก่าที่มีสถาปัตยกรรม ยี่ ยี่สิบแปด นาโนเมตร กระโดดลงมาเหลือ สิบสอง นาโนเมตร นี่คนละเรื่องนะคะ ยิ่งน้อยยิ่งเล็กยิ่งดีนะคะในอุตสาหกรรมของ เอส โอ ซี หรือว่า System on Chip ตัวนี้เนี่ย สิบสอง นาโนเมตร ดีกว่า ยี่สิบแปด นาโนเมตร แน่นอน ที่สำคัญต่อมาตัว Cortex นะคะ ตัวนี้จะมี Cortex เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ ขึ้นมาอีก สอง แกน ในขณะที่ Unisoc Spreadtrum ตัวเก่าๆเนี่ยจะมีแค่ เอ ห้าสิบห้า เท่านั้น ตัวนี้มี เอ เจ็ดสิบห้า สอง แกนดีอย่างไร ก็คือตัวเลขมากกว่าก็จะมีประมวลผลพลังที่เยอะกว่า ดังนั้นสามารถประมวลผลในส่วนที่ต้องประมวลผลเร็วๆเนี่ยได้ดีกว่าตัวเก่า สอง เท่า อันนั้นบอกเลยประมาณ สองถึงสาม เท่า การตอบสนองจากที่เราใช้งานมาเนี่ยบอกเลยว่ามันดีกว่าเยอะมากๆนะคะ มี เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลต่างๆด้วย แล้วก็การเล่นต่างๆเนี่ยบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าคุณจะเข้าเข้าออกออกเนี่ยคนละเรื่องกับ Unisoc Spreadtrum เร็วกว่ากันเยอะมากนะคะ กดปุ๊บเนี่ยแป๊บๆเนี่ยก็มาแล้วบางแอปพลิเคชันมันช้านะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเร็วมาก กดปุ๊บปุ๊บเนี่ยคือตอบสนองกันค่อนข้างจะรวดเร็วแล้ว ถ้าเทียบกันกับตัวเก่านะดูบอกเลยว่าต่างกันเยอะมากดังนั้นนะใครมีงบ หกพัน ไม่ต้องไปดู สี่พัน กว่าบาทแล้ว งัดขึ้นมาตรงนี้นะคะต่างกันเยอะจริงๆ ต่อมานะคะผู้ชมในเรื่องของ ซี พี ยู ที่แรงขนาดนี้แล้วเรื่องของการเล่นเกมเป็นอย่างไรบ้าง การเล่นเกมนั้นมีการปรับเปลี่ยนคุณผู้ชมจากการใช้ จี พี ยู หรือว่าชิปประมวลผลกราฟิกอย่าง Power วี อาร์ นะคะมาเป็นตัวของ Mali จี ห้าสิบสอง ซึ่ง Mali จี ห้าสิบสอง นะคะจะเป็น จี พี ยู ที่เป็นของ อาร์ม โดยเฉพาะเลยสถาปัตยกรรมที่ดี การปรับเปลี่ยนมาใช้ Mali เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าการรองรับเรื่องของเกม เอาตรงๆนะเกมส่วนใหญ่เขาก็จะทดสอบบน Adreno กับ Mali เป็นหลักนี่แหละพอมาใช้ Mali จี ห้าสิบสอง ปุ๊บเนี่ยเกมมันก็จะทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยดูดีขึ้น แต่ถึงกระนั้นแล้ว จี ห้าสิบสอง นั้นยังคงอยู่ในระดับปานกลางนะคะไม่ได้แรงจัดขนาดนั้น ใครจะซื้อไปเล่นเกมแบบเอาเป็นเอาตายแบบฉันเป็นเกมเมอร์จัดจ๋ากราฟิกโหดๆท่านดูบอกเลยว่ามันไม่ใช่ขนาดแต่ว่ามันก็สามารถเล่นในระดับกลางๆได้ค่อนข้างดีนะคะ เกมยอดฮิตอย่างตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าง Cookie Run Kingdom เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้smooth มากสักเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแม้กระทั่ง Snapdragon รุ่นซีรีส์เจ็ดร้อย กลางๆ อย่าง เจ็ดหกห้า เนี่ยยังเอาตัวไม่รอดนะคะเวลาเราสร้างบ้านเยอะๆ แบบนี้เนี่ยคือมันกินทรัพยากรเครื่องเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียว จะเห็นว่าเนี่ยมันก็กดได้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราต่อสู้หรืออะไรแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ จึงต้องบอกก่อนว่ามันเล่นเกมได้ในระดับปานกลางนะคะ เดี๋ยวเราดูขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันนะคะ เกมต่างๆที่อาจจะไม่ได้โหดมากขนาดนี้นะ Cookie Run เนี่ยมันโหลด unit เยอะมากนะคะทำให้มันอาจจะต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ Snapdragon รุ่นสูงๆเนี่ยเอาไม่อยู่ด้วยซ้ำนะคะ ต้องมีคนถามแหละเพราะมันเป็นเกมประจำชาติตอนนี้ เกมอย่าง พับ จี หรือว่าเกมรถแข่งเกมอะไรทั่วๆไปอันนี้โอเคนะคะ เกมเด็กๆนี่ต้องบอกว่าสบายนะคะไหลลื่นหมดไม่ต้องเป็นห่วง อาร์ โอ อาร์ โอ วี แต่ไม่มีใครเล่น อาร์ โอ วี ในจอใหญ่ๆอย่างนี้มั้งมันใหญ่ไปนะดุดก็ไม่ชอบเล่นมันใหญ่ไปนะคะดังนั้นนั่นคือคือเรื่องของการเล่นเกมสำหรับเครื่องนี้เล่นได้ในระดับปานกลางนั่นเอง ต่อมาคือหน่วยความจำภายในนะคะผู้ชม เคยเคยจะคิดไหมว่าวันนี้เรามีแท็บเล็ตในราคา หกพัน บาท แต่ว่าคุณได้รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วแรมนี่ไปถึง แปด กิก เยอะไหมเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด แล้วเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกสองเทราไบต์แปลเป็นภาษาไทยคือ สองพัน กิก โอ้ my god เยอะมาก คุณจะซื้อ micro เอส ดี card สองเทราไบต์ไหมเยอะมากเลยนะคะดังนั้นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ROM นี่คือหายห่วงคุณซื้อไปเนี่ยใช้ยาวๆ ลืมลบบ้างลงแอปอะไรบ้างเนี่ยระบุว่ายังเหลือสบายนะคะ ใส่เมมสัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลงไปเดี๋ยวนี้ถูกมากๆนะคะ ก็ได้เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกสบายๆ อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่สำคัญมากๆ แรมให้มาแปดกิก หกพัน ให้แรมมา แปด จอ สอง เค ลำโพงลำโพง สี่ อันให้มันเป็นอะไรที่แบบอลังการนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อันนี้ต่อมาในเรื่องของ network นะคะ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ย่านความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะ แล้วก็ซิมการ์ดสามารถใส่ได้ สอง ซิมเลย แล้วก็เป็น สี่จี แบบ Dual SIM Dual Standby นะคะ ก็คือใช้ สี่จี ได้ สอง ซิมนั่นแหละ ดังนั้นเรื่อง network นี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ส่วนการรับสัญญาณภาค Wi-Fi เนี่ยก็รับในระดับที่ประมาณสัก ห้าสิบ เมกอะไรประมาณนี้นะคะ ความเร็วจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งความเร็วประมาณนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วเนาะ ห้าสิบ เมกพอไหมพอสิเหลือๆอยู่แล้วนะคะ คราวนี้มาดูเรื่องสำคัญต่อมา ถ้าเกิดว่าพี่บอกว่าโหพี่ลำโพงสี่ตัวจอดีขนาดนี้แล้วผมเอาไปดูหนังจะเป็นอย่างไรนะคะคำตอบก็คือว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ดี ไอ พี Info หรือว่าตัว Security Level เนี่ยจะเป็นแบบ แอล สาม ซึ่งทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่สามารถรับชมนะคะตัวของ Netflix ในระดับ เอช ดี ได้ แต่ถามว่ามันชัดไหมก็ระดับ เอส ดี นะคะระดับกลางๆทั่วๆไป สีสันจอดีมากนะคะจะเห็นว่ามุมมองดีมากเลยทีเดียว การดูการ์ตูนต่างๆของเด็กน้อย หรือแม้กระทั่งของผู้ใหญ่เองก็ตามแต่เนี่ยบอกได้เลยว่าแค่นี้เห็นไหมเห็นสีไหมสีดีมากนะคะบอกได้เลยว่าสีสันดีมากๆ แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ารับรองว่าใน หกพัน บาท inter brand จอสู้ไม่ได้นะดูกล้ารับประกันเลย สู้ไม่ได้แน่นอน สีสันจอดีมากๆ คราวนี้มาเรื่องลำโพงบ้างลำโพงเขามี สี่ ตัว แต่จะบอกว่าตัวลำโพงของเขาเนี่ยมันเน้นดังอย่างเดียวนะคะ คุณภาพของเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ก็คือถ้าไปเปิดฟังพงฟังเพลงเงี้ยเน้นเน้นได้ยินนะคะเน้นได้ยิน แต่ว่าไม่เน้นเพราะเพราะว่าลำโพงมันไม่ได้เพราะอะไรขนาดนั้น เนี่ย แล้วเปิดดังๆเนี่ยอาจจะมีความแตกๆด้วยนะคะนิดนึง เพราะว่า
そういうもんだ。
มันเน้นแหลม มันเน้นแหลมๆมา
焦るなよ金田一。こっちの攻撃だってちゃんと決まってる。飲まれるな。
อ่าอันนี้ก็คืออะไรคุณผู้ชมเสียงถ้าเป็นแบบดูหนังดูอะไรเงี้ยโอเค ถ้าเป็นเสียงดนตรีปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เพราะขนาดนั้น อันนี้ก็ต้องแจ้งเอาไว้ให้ทราบนะคะ ถึงนดุจจะขายของนะ แต่ก็รีวิวตามจริงนะ บอกเลย ต่อมาคือเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะคุณผู้ชมนี่ให้ดูเลย มันไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยนะคะ gyroscope อะไรพวกนี้แต่ว่าคงไม่มีใครเอาแท็บเล็ตไปทำอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ด้วยแท็บเล็ตของสามทหารเสือนดุจก็ไม่เคยเห็นใส่เซ็นเซอร์อะไรมาอยู่แล้ว เพื่อลดต้นทุนนะคะ แล้วก็พยายามไปใส่อย่างอื่นเข้าไปแทนให้มันเยอะๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะนดุจว่าดีกว่านะใส่เซ็นเซอร์มาแต่ถ้าจอแย่กว่านี้หรือว่า ความเร็วเครื่องน้อยกว่านี้เนี่ยน่าดูว่าเอาเซ็นเซอร์ออกดีกว่านะคะแต่มันไม่มีนะต้องแจ้งเข็มทิศไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องรู้ว่าเวลานำทางปุ๊บเราจะไม่รู้เราอยู่ทางไหนแต่เรารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เป็นต้นนะคะมันมี จี พี เอส นะมันอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยฮัลโหลฉันอยู่ทางไหนฉันหันซ้ายหรือหันขวาอันนี้อาจจะไม่มีตัวตัวกล้องถ่ายภาพนะคะตัวนี้คุณภาพกล้องถือว่าดีกว่าที่คิดเหมือนกันใช้ได้นะคะตัวกล้องถ่ายภาพเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจเลยนะก็เป็นแท็บเล็ตที่กล้องดีนะคะกว่าที่คิดไว้แต่ก็ไม่ได้ดีถึงขนาดโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือกล้องดีกว่าเยอะอันนี้ก็ถ่ายออกมาแบบสนุกสนานนะคะถ่ายออกมาแบบเฮ้ยใช้ได้นะคะถ่ายออกมาแบบสนุกพอจะส่งให้คนนู้นคนนี้ได้แต่มันไม่ได้สวยขนาดนั้นก็วิดีโอคอลไงซูมเดี๋ยวนี้เขาเน้นซูมกันได้ดูในโหลดซูมมาด้วยนะนี่ใครอยากจะใช้แอปพลิเคชัน Zoom นะคะก็สามารถใช้ได้ด้วยแล้วก็ใครอยากจะเอาไปทำงานนะคะ Microsoft Office นะคะก็รองรับปกติเลยแล้วก็สามารถ sign in เข้าไปแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะแอปพลิเคชันอย่าง Lazada นะคะ Shopping เนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกินว่ามันตอบสนองดีมากจอใหญ่ๆช็อปมันขนาดไหนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอ่ะสมมตินะดูไปซื้อซื้อน้ำหอมเงี้ยคือมันมันตอบสนองเร็วมากคุณผู้ชมเห็นว่ากดปุ๊บเนี่ยมันมาเลยตึ๊บนี่มีปืนด้วยเอาเข้าไปคือตอบสนองเนี่ยเร็วกว่าที่เป็นมาเนี่ยเยอะมากๆนะคะแล้วชิปเซ็ตพอเป็นสิบสองนาโนเมตรปุ๊บความเร็วเครื่องเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหคือมันทำอะไรที่แบบดีมากกว่าที่คิดเยอะคือมันตอนที่ Teclast มานะคะแล้วมีตัว พี ยี่สิบ แล้วก็ พี ยี่สิบ เอช ดี มาเนี่ยโอ้โหขายกันกระจายเนี่ยก็คือถือว่าคนพอใจแล้วแต่ตัวนี้คือมันเร็วกว่านั้นเกือบสองเท่าแล้วจะบอกว่ามันไม่น่าสนใจก็คงไม่ได้นะคะมันมันทำออกมาได้ได้ได้ดีกว่าที่คิดเยอะมากนะดูก็ลองใช้นะคะการเข้าเอ่อ Play Store ต่างๆนะคะโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยโหลดได้ทั้งหมดนะคะ Google ใช้ได้หมดภาษาไทยมีนะคะสามารถโหลดอีเมลมาใช้ได้นะคะ Gmail เข้าไปดูได้หมดเลยนะครับใช้งานปกติเลยนะคะแต่ว่าถ้าซื้อกันนะดุจะได้รับประกันหนึ่งปีนะจ๊ะซื้อที่อื่นไม่มีประกันเสียมาไม่ฮัลโหลมันก็พังนะจ๊ะโอเคไหมขายของขายของนะคะต่อมาเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเห็นเครื่องอย่างนี้นะคะบางๆแบบนี้เนี่ยแต่แบตเตอรี่เนี่ยยัดมาให้ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ตัว หกพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนดุบอกเลยเลยว่านดุ standby ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่แทบจะไม่ร่วงเลยด้วยซ้ำการ standby เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆหากคุณลืมนะคะที่จะแบบปิดเครื่องหรืออะไรแบบนี้เนี่ยปิดเอาไว้หนึ่งวันสองวันนดุว่ายังอยู่ได้สบายนะคะยังเปิดมามีแบตเตอรี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยความทนเนี่ยบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะยี่สิบแปดกับสิบสองปุ๊บยี่สิบแปดนาโนเมตรพอมาเป็นสิบสองมันเร็วขึ้นนี่พี่แล้วมันจะกินไฟเยอะขึ้นไหมสิบสองก็จริงนะคะแต่ว่าการที่ ซี พี ยู มีขนาดที่เล็กลงนะคะตัว เอส โอ ซี ที่มีขนาดเล็กลงแบบนี้เนี่ยจะทำให้การกินไฟเนี่ยลดน้อยลงด้วยนั่นหมายความว่าตัวนี้แบตเตอรี่ไม่ได้กินมากกว่าตัวเก่าแม้ว่าจะแรงขึ้นเป็นสองเท่าก็ตามอ่าเจ๋งไหมนั้นนะดูบอกเลยว่าตัวนี้ทำมายอดเยี่ยมมากๆเป็นแท็บเล็ตที่เวลาเราจะมารีวิวให้ใครฟังสักคนหนึ่งเนี่ยเราแบบมีความภาคภูมิใจมากๆว่าวันนี้คุณจ่าย หกพัน นดุดก็มั่นใจว่าน่าจะไม่มีดีกว่านี้แล้วนะคะคือถ้ามันมีดีกว่านี้เนี่ยมันก็น่าจะไม่ใช่ Interbrand มันก็น่าจะเป็นพวกสามทหารเสือจากมังกรจีนนี่แหละมาแข่งกันก็มี Teclast Chuwi เนี่ยมางัดกันสามแบรนด์เนี่ยงัดกันตลอดคือถ้ามันจะดีกว่ามันก็จะมีแค่สองแบรนด์นั้นที่ดีกว่าในเรื่องของสเปคต่างๆวันนี้เราจ่าย หกพัน คุณได้จอที่ดีมาก touch screen ดีมากการตอบสนองที่รวดเร็วนะคะกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ touch screen ดีจริงๆนะคะแล้วก็ลำโพงมีสี่ตัว ยู เอส บี Type C นะคะกล้องก็ดีขึ้นกว่าตัวเก่านะคะตัวดีไซน์บางเบาและจอใหญ่ทั้งหมดนี้ หกพัน พันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลย Tablet Addict ร้านของนดุดเองนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจแท็บเล็ตตัวนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่จะมาอุดหนุนนดุดด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ละกัน แม้ว่านดุดจะขายของแต่ขอยืนยันว่าทั้งหมดที่พูดทั้งหมดทั้งมวลนั้นผ่านการใช้งานมาแล้วจริง ๆนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะนดุดเองก็ไม่อยากขายของไม่ดีให้กับแฟนๆรายการอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็มาลองอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้ Alldocube iPlay สี่สิบ นะคะ เจ๋งยังเลยอะจอ สองเค ด้วยนะคะ เอาไปดู Netflix กันสำหรับวันนี้นดุดก็คงต้องร่ำลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วย รอบหน้าจะมีอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก ก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะคะสำหรับวันนี้รายการของเราล่ำลาไปแล้ว เราเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย